ว้าวบรรยากาศน่าตื่นเต้นมากคนดู โอ้โหมันเริ่มตื่นเต้นมากวันนี้เราจะได้ปล่อยขีปนาวุธแล้วเย็ดเท่เอ้ยโอ้โหตื่นเต้นชิบหายเลย ไปดูเกมกันครับผมเนี่ยมา เพลงมาแค่นั้นแหละ เพลงมาแล้วเว้ย งาน เราต้องเดินหน้าครับผมโอ้ยเสียงโคตรดังเลยคนดู เสียงดังมาก เดินหน้าแล้วผมโอ้เวลาเดินหน้าก็ดันสองอันนี้ข้างหน้าไปข้างหน้าใช่ปะ โอ้ปล่อยขีปนาวุธแล้วเว้ยว้าว มาเว้ยจะได้ปล่อยขีปนาวุธแล้วเว้ย เสียงแม่งโคตรดังเลยเย็ดเจ้ จะได้ปล่อยขีปนาวุธแล้วข้าพเจ้าจะได้ปล่อยขีปนาวุธแล้วไม่ใช่ปล่อยขีปนาวุธอีกปล่อยจรวดใช่ปะ จรวดใช่ปะเนี่ย นี่ครับผมเป็นรถปล่อยขีปนาวุธเลยครับผมนะมึงจะปล่อยเพื่ออะไรวะทำเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะ ทำแล้วได้อะไรวะคนดู ทำแล้วมันได้อะไรเนี่ยคนดู ทำแล้วมันได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยไอจรวดเนี่ยที่เราย้ายมาตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะโอ้โห มาวันนี้เราจะได้ทำการปล่อยแล้ว ใครจะได้ปล่อยแล้วโอ้โหฝั่งนี้มองเห็นแท็กด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ เอาเดี๋ยว กูไปชนกับอะไรอ่ะเฮ้ยระเบิดระเบิดเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอา เฮ้ย ชิบหายแล้วระเบิด โอ้โหเราไปชนกับไอ้นี่เมื่อกี้คนดู อย่างอะไรดังอืดอืดวะ เฮ้ยล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วอ๋อผมออกตัวแรงเกินไปเหรอ เวรแล้วไงเอ้ยยาโอ้ยรอเอาอีกแล้วเนาะลุงพี่เอ้ย ผมออกตัวแรงเกินไปเหรอ ก็รถมันแรงอ่ะนะโทษทีละกัน โทษทีละกันรถมันแรงไปนิดนึงอะเนาะ เออเนี่ยมันจะล้มอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออมันจะล้มอีกแล้วน่ะ เอาแล้วทำไงมันถึงไม่ล้มอ่ะ ทำไงมันถึงไม่ล้มอ่ะ ทำไงวะ กด Q เพื่ออะไรอ่ะ กด R กด F กด F อ๋อกด T กด T เพื่ออัพดาวนี่ไง คือเราต้องค่อยๆไปอ่ะคนดู เนี่ยมันจะมีเสียงอืดๆอยู่เนี่ยเราต้องค่อยๆไปอ่ะ อุ้ยใจเย็นใจเย็น คือถ้าเราวิ่งแรงเกินไปเนี่ยไอตัวไอ้นี่มันจะเอ็นหลังเนาะ ก็แบบรถมันแรงอ่ะเนาะโทษทีละกัน รถมันแรงไปนิดนึงอ๋อนี่ไงเราเหยียบอันนี้ไงเมื่อกี้นี่ไง คือต้อง เฮ้ยเดี๋ยว พ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งยากชิบหายเลย เดี๋ยว มันต้องแบบ มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร มันยากนิดนึงอ่ะคนดู เดี๋ยวนะ แล้วเพลงบ้าอะไรวะ เพลงบ้าอะไรวะคือมันต้องแบบบังคับตัว ตัว R เนี่ยมันจะยกหน้าเนาะ ตัว R มันจะยกหน้า ตัว R มันจะยกหน้าโอเค ตัว R ยกหน้าตัว F ยกหลัง อ้าว อ๋อมันยกหน้าได้อย่างเดียวใช่ปะโอเค โอ้มึงจะอะไรนักหนาวเนี่ย แม่งวิ่งไปอย่างยากเลยเย็ดเจ้ย เมื่อกี้เราไปเหยียบเป็นฟุตบาทนะทุกคนมันไม่ใช่ฟุตบาทเป็น ตัวกั้นน่ะตัวกั้นเนี่ยมันก็เลยตก คือพยายามขับให้รถให้มันนิ่งๆนะครับทุกคน คือพยายามอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าไอ้นี่ ตัวทีขึ้นตัวจีลงโอเค ยกขึ้นอีกหน่อยดิ ไหนมึงอัพไปไหนมึงอัพไปไหน เว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยคว่ำอีกแล้วโอ้ย มึงก็ขับยากแต่ว่า <laughs> ระเบิดอีกแล้ว โอ้โห ระเบิดอีกแล้วก็ดู เอาไงดีวะเนี่ย เอาสตาร์ทเครื่องไม่ได้ เอา มา อ๋อมันต้องค่อยๆไปอย่างงี้เหรอ ถอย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 เฮ้ยถอยดิถอยดิถอยดิเอาเหี้ยคว่ำอีกแล้วโอ้ย โอ้ระเบิดแม่งปล่อยที่หมายเลยเจ้ย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ แล้วตอนแรกเราไปได้อยู่วะ เดี๋ยวให้มึงตั้งนิ่งๆดิมึงอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งก่อนดิ เพลงบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้มันไม่นิ่งเลยอ่ะก็ดูอ่ะ มันไม่นิ่งเลยอ่ะมันไม่นิ่งเลยอ่ะ เนี่ยมันก็คว่ำไปอีกอ่ะ โอ้โหไม่ได้ปล่อยแล้วขีปนาวุธ พังหมดเหี้ยพังหมด มันไม่ได้ปล่อยอ่ะขีปนาวุธแล้วเราจะไปได้ยังไงอ่ะ แล้วเราจะไปได้ไงแล้วทำไมตอนแรกเราไปได้วะ มันต้องให้ความเร็วที่มันนิ่งๆใช่ปะ อันนี้ไงออกมาแล้ว แล้วเราจะไปขึ้นตรงนั้นได้ไงมันก็ชันมันก็คว่ำหมดดิ แม่งเอ้ยยากชิบหายเลยเอาดิเอาแบบความเร็วนิ่งๆเลยนะเนี่ยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยมันจะไปได้หรือเปล่านะ เนี่ยความเร็วที่5เนี่ยตลอดเวลาเลยเนี่ย ใช้ความเร็ว5ตลอดเวลาเลยดูซิว่าจะไปได้หรือเปล่านะ โอ้อะไรวะเนี่ย คือถ้ามันจะคว่ำนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วถ้ามึงไม่ล็อกหาที่ล็อกอะไรดีๆอ่ะทำไมมันคว่ำง่ายขนาดนี้อ่ะ ฮะ ไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่นะครับผม แม่งเอ้ย คว่ำมัน100 กว่ารอบแล้วเนี่ย โอ้แล้วเขาปล่อยจรวดนิวเคลียร์ขึ้นไปทำไมวะเนี่ย เป็นจรวดนิวเคลียร์ครับผมนะ เราใกล้ขึ้นไปได้แล้วก็ดู เราใกล้ถึงฝั่งแล้วก็ดูเราใกล้ถึงฝั่งแล้วเราต้องเดินขึ้นตรงนี้นะครับผมนะเนี่ย ซึ่งแบบว่ามันอันตรายมากเลยเนี่ย มึงอย่าคว่ำดิอย่าคว่ำดิ ว้า ตุ้ม อ๋อผมรู้แล้ว มันต้องยกขึ้นสองข้างมันต้องยกขึ้นสองข้างโอเครู้แล้วรู้แล้ว โอ้โหเหี้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้เหรอวะเนี่ย คุณดูบอกมึงเพิ่งรู้เหรอพี่ <laughs> มันต้องยกขึ้นสองข้างไง นี่ไง ยกขึ้นไปเลยสูงๆเนี่ย มันจะได้แบบบังคับได้มันจะได้แบบบังคับได้ รู้แล้วรู้แล้วมันต้องยกขึ้นแบบสองข้างไง จะได้บังคับได้ง่ายๆนะโอ้โหดูไฮดรอลิก มันสามารถเอ็นหน้าเอ็นหลังได้นะทุกคนนะ เอ็นหน้าเอ็นหลังได้นะครับแล้วเมื่อกี้ทำไมกูทำเล่นทำไมวะเนี่ย กูสาจะไปได้อยู่แล้วเชียวเนี่ยมันจะขึ้นเนินตัวนี้มันจะคว่ำเนี่ย ขึ้นเนินตัวนี้ยังไงก็คว่ำคิดว่านะ ทุกคนผมคิดว่าคว่ำแน่นอนอ่ะทุกคน เนินตัวนี้ยังไงก็คว่ำอ่ะ ซึ่งเราต้องให้ทำให้มัน balance ดีๆอ่ะทุกคนนะ balance ดีๆเลย balance ดีๆเลย นะครับผม อันนี้อันไหนลงข้างหน้าไหนลงข้างหลังวะเนี่ย ไอ้เอ้ยตัว R ลงข้างหน้าใช่ปะ อันนี้ขึ้นอันนี้ลงโอเคลงหน้าลงหลังอันนี้หน้าหลังโอเค มาดิ กลัวที่ไหนมาดิ เนี่ยเล็งแท็กให้มันตรงๆกับตัวนี้นะทุกคนนะ ตัวที่เราจะขึ้นเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นเนินเนี่ยมันจะไอ้นี่มันจะเอ็นดิ เราต้องปรับให้มันดีๆนะปรับให้มัน balance นะทุกคนนะ ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ขึ้นบันไดมาแล้ว ตอนนี้ขึ้นบันไดมาแล้วครับผมนะตอนนี้เริ่มเอียงแล้วครับตอนนี้ เริ่มเอียงแล้วครับ เราต้องลดข้างหน้าลงนะครับผม ลดข้างหน้าลงเพื่อให้ มัน balance กันนะทุกคนนะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้จังหวะนี้ขึ้นมาตรงๆเลยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเอียงมากนะครับผม เราก็ค่อยๆลดข้างหน้าลงนะครับทุกคนนะครับนี่เพื่อให้พื้นมันระนาบไง ตอนนี้ครับมาแล้วครับผม ตอนนี้เราเริ่มลากมาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้ครับมาแล้วครับผม เอ้าไอ้เหี้ยมึงมาดับอะไรตรงนี้โอ้โหตายแล้วกูโอ้ยรอ ล่มปุ่มลงอีกแล้วเนาะโอ้ยลูกอีหาเอ้ย โอ้ ย
Hey, hey, try not to break that thing.
โอเคผมขอใช้สมาธิไป นิดนึงนะทุกคนนะ
Right now you're transporting a
มาคนดูผมขออีกรอบคนดู ข้างหลังข้างหลังข้างหลังผมขออีกรอบผมขออีกรอบ มึงอย่าล้มนะเว้ย เอ็นมาเอ็นมา โอ้โหมึงอย่าล้มดิลูกพี่ อย่าล้มนะเว้ยอย่าล้มนะเว้ย ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วครับผมนะหวังว่าไอตัวไฮโดรลิกมันจะไม่ดับอีกนะทุกคนนะเมื่อกี้ไฮโดรลิกมันตัดอะดิ ไม่ไหวเลยอะโอ้โห ตอนนี้เราเอ็นเอาข้างหน้าลงนะครับทุกคนนะครับ หวังว่าไฮดรอลิกเราจะไม่ตัดนะครับผมนะถ้าตัดดิซวยเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าซวยค่อนข้างมากนะครับ ตอนนี้ไฮดรอลิกเราใกล้เต็มแล้วนะทุกคนเฮ้ย เอ็นมาข้างหน้ามันเอ็นมาข้างหน้า เฮ้ยไม่เอ็นมาข้างหน้าดิ เฮ้ยไฮดรอลิกใกล้เต็มแล้วไฮดรอลิกใกล้เต็มแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตรงนี้เราต้องเดินข้ามท่อนะทุกคนนะ ไปไฮดรอลิกเราใกล้เต็มแล้วคนดู เราต้องจอดแล้วคนดูเราต้องจอดแล้วคนดู เราต้องจอดแล้วทุกคนเราต้องจอดแล้ว เราต้องจอดตรงนี้เพราะว่าเราถ้าเราไปต่อไฮดรอลิกดับนี่เราไปต่อไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอ้เหี้ยไม่ทันว่ะเหี้ย โอ้ไม่ทันว่ะคนดูทำไงดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Hey, hey.
ไม่ทันว่ะ คือระยะทางแม่งก็แบบ แม่งไปอย่างยากเลยเนาะข้างหน้าเนาะ ล้มเถอะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหภารกิจนี้ไม่สำเร็จว่ะคนดู ไม่สำเร็จว่ะภารกิจนี้โอ้โหยากจริงครับยากมาก
Hey, hey, try not.
ยากมากยากมากคือเราต้องเอาอันนี้ขึ้นก่อนเนาะ เอาแล้วกูดับเครื่องทำไมเนี่ย คือเราต้องเอาไฮโดรลิกนี้ขึ้นก่อนนะครับนี่ขึ้นก่อนแล้วก็รอไฮโดรลิกนี่มันหมดก่อนนะทุกคนนะรอให้มันหมดก่อนเนี่ย รอให้มันลดลงจนหมดอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาเจออีกทีนะครับ โอเคมาคนดูผมจะลองรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะก็ผมรอเนี่ยไอ้หลอดเนี่ยให้มันหมด เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะคนดูนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เหี้ยเฮ้ย ใจเย็นดี โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่คว่ำอีกแล้วโอ้โห อุตส่าห์รอไปชั่วโมงกูไปเล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้เจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับโอ้โห